สวัสดีครับแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามทุกท่านพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้กันนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากร่วมสนุกจัดไปที่ BK8 เว็บออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชียที่น่าเชื่อถือที่สุดเว็บตรงมั่นคงปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ได้เลยที่ แอท บี เค แปด นิวส์ ข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ครับเรามาเริ่มกันที่ จิ้งจอกเร่งชอนไดทำหน้าที่แทนบีร็อดหากโดนปลด มีรายงานว่าเลสเตอร์ซิตี้ครับกำลังพิจารณาชอนไดอดีตผู้จัดการทีมเบิร์นลีย์หากเบรนแดน ร็อดเจอร์อำลาทีมไปในช่วงพักเบรกทีมชาติ ไม่ว่าเบรนแดน ร็อดเจอร์จะยังคงอยู่ทำหน้าที่ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ในการรับการมาเยือนของทีมคู่แข่งจากอีสต์มิดแลนด์อย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่จะเริ่มต้นในเดือนหน้าหรือไม่ นั่นถือว่ายังห่างไกลจากความไม่แน่นอนในตอนนี้ ว่ากันว่าครับอนาคตของผู้จัดการทีมมีกำหนดจะหารือที่ King Power Stadium หลังจากแพ้หกนัดรวดในพรีเมียร์ลีก และยังมีข่าวเชื่อมโยงไปถึงโทมัสแฟรงค์ผู้จัดการทีมเบรนท์ฟอร์ดที่ยังอยู่ในลิสต์รายชื่อโดยนายใหญ่เบรนท์ฟอร์ดครับกล่าวถึงเรื่องนี้หลังจากแพ้อาร์เซนอลสามประตูต่อศูนย์เมื่อบ่ายวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่ปัจจุบันครับได้มีรายชื่ออื่นที่เป็นตัวเต็งขึ้นมาโดยชอนไดครับว่างงานมานานกว่าห้าเดือนแล้วนับตั้งแต่ถูกเบิร์นลี่ไล่ออกหลังจากเก้าปีครึ่งที่สโมสร ในตอนนั้นครับเบิร์นลี่อยู่ในโซนตกชั้นโดยเหลือเพียงแปดนัดของฤดูกาลที่แล้วนั่นคือจุดที่เลสเตอร์มองว่าทีมของพวกเขาเองมีความเสี่ยงน้อยกว่าแปดนัดในฤดูกาลใหม่ และเดอะเทเลกราฟครับยังรายงานด้วยว่าชอนไดจะได้รับการพิจารณาหากมีตำแหน่งว่างที่สโมสรเกิดขึ้น ความพร้อมใช้งานของกุนซือวัยห้าสิบเอ็ดปีในฐานะผู้จัดการทีมไร้สังกัดและประสบการณ์การทำทีมเจ็ดฤดูกาลในพรีเมียร์ลีกนั้นถูกอ้างถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงถูกพิจารณา จากการที่ชอนไดครับเคยเป็นอดีตผู้เล่นทีมเยาวชนของฟอเรสต์เป็นที่รู้กันว่าเขายังคงอาศัยอยู่ในแถบอีสต์มิดแลนด์หลังจากประสบความสำเร็จในการเล่นฟุตบอลอาชีพที่เชสเตอร์ฟิลด์ นี่ก็เป็นข่าวความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับของทางด้านชอนไดซึ่งเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราเองก็มีการเล็งกุนซือรายนี้ที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนเบรนแดน ร็อดเจอร์หากมีการพิจารณาปลดในเร็ววันนี้ครับ มาต่อกันที่โทมัสแฟรงค์เปรยยินดีที่จิ้งจอกให้ความสนใจตัวเอง โทมัสแฟรงค์ครับผู้จัดการทีมเบรนท์ฟอร์ดยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ดีที่มีข่าวเชื่อมโยงกับตำแหน่งผู้จัดการทีมจีเลสเตอร์ซิตี้เห็นได้ชัดว่าเลสเตอร์ซิตี้ครับเป็นทีมที่สนใจกุนซือวัย สี่สิบแปด ปีรายนี้ และจากการที่เขาประสบความสำเร็จกับสโมสรจากลอนดอนตะวันตกตั้งแต่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งจากการเป็นผู้ช่วยหัวหน้าโค้ชของดีนสมิธให้ทำหน้าที่แทนผู้จัดการทีมที่ว่างเมื่อสิบปีที่แล้ว แม้จะพ่ายแพ้ในเกมลอนดอนดาร์บี้กับอาร์เซนอลเมื่อวันอาทิตย์แต่ทีมผึ้งหลวงครับยังรั้งอันดับที่เก้าในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกหลังจากออกสตาร์ทฤดูกาลได้อย่างแข็งแกร่ง ปัจจุบันครับโทมัสแฟรงค์ได้มีการยกให้เป็นตัวเต็งอันดับสองในการเป็นผู้จัดการทีมเลสเตอร์คนต่อไปหากเบรนแดน ร็อดเจอร์ถูกปลดออกจากตำแหน่งซึ่งตามหลังชอนไดครับอดีตกุนซือของเบิร์นลีย์เพียงคนเดียวตามรายงานจากสื่อระบุว่าสโมสรจะพิจารณาหากมีตำแหน่งนั้นว่างลง เนื่องจากกุนซือชาวเดนมาร์กครับยังคงมีสัญญากับสโมสรในพรีเมียร์ลีกทำให้โทมัสแฟรงค์ต้องเผชิญกับคำถามที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จากนักข่าว โดยนายใหญ่ของเบรนท์ฟอร์ดครับย้ำถึงความมุ่งมั่นของเขาต่อสโมสรต้นสังกัด โดยยืนยันว่าเขามีความสุขมากกับทีมในลอนดอน โทมัสแฟรงค์ยังยอมรับด้วยว่าเป็นเรื่องที่ดีที่มีข่าวเชื่อมโยงดังกล่าว ผมได้รับคำสั่งให้ตระหนักไว้เล็กน้อยหากมีคำถาม และแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่จะมีข่าวเชื่อมโยงกับมัน เพราะมันเป็นสิ่งที่เราทำที่นี่และทำได้ดีนั่นเป็นเชิงบวก อันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังเกมของทางด้านโทมัสแฟรงค์ครับซึ่งมีข่าวว่าเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราให้ความสนใจที่จะดึงกุนซือรายนี้เข้ามาทำงานแทนเบรนแดน ร็อดเจอร์หากมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นและโทมัสแฟรงค์เองครับก็ได้เปรยนะครับว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ทีมเลสเตอร์ของเราให้ความสนใจเขาเข้ามานะครับ นี่ก็เป็นข่าวที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมานะครับที่ตัวผมเองได้นำมาให้กับทุกท่านได้รับชมกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับสวัสดีครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวันสวัสดีครับ